สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสระเออนะคะ สระเออเป็นสระเดี่ยวออกเสียงยาวนะคะ 1. เมื่อไม่มีตัวสะกด เขียนรูปสระเออโดยเขียน A ไว้หน้าและเขียนอไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่า จอ เออ เจอ หอรอ เออ เผลอนะคะ ต่อไปนะคะสระเออ อย่างที่สองนะคะ เมื่อมีตัวสะกดมีวิธีเขียนดังนี้นะคะ 2.1 มียอเป็นตัวสะกดจะลดรูปตัวอเหลือแต่ a และเขียนยอเป็นตัวสะกดตามหลังนะคะ เป็นรูปสระ a นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอเออยอเขยนะคะอ หายไปนะคะ เป็น a และยอ a อยู่หน้าพยัญชนะต้น ยออยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะ ขอเอยอเขยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งคำยกตัวอย่างลอเอยอเลยอ ไปเป็นยอ อหาย เออยู่หน้าพยัญชนะต้น ยออยู่หลังพยัญชนะต้น ลอเอยอเลย ต่อไปค่ะ 2.2 ค่ะสระเออ มีพยัญชนะอื่นๆเป็นตัวสะกดเช่น ก ง ด บ น ม ย รูปสระอเปลี่ยนเป็นอินะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนตัวสะกดตามหลัง เป็นรูปสระเออนะคะ เอ อินะคะ เออยู่หน้าพยัญชนะต้น อิอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ ออกเสียงเออนะคะ เช่น ลอเออกอเลิกนะคะ เห็นไหมคะอ กระโดด แปลงรูป ไปเป็นอินะคะ อยู่บนพยัญชนะต้น เออยู่หน้าพยัญชนะต้น อิอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลอเออกอเลิก พอเอองอเพิง เออยู่หน้าพยัญชนะต้น อ แปลงร่างเป็น อีเขียนอยู่บนพยัญชนะต้น ต่อไปค่ะปอเออดอเปิด ตอเออบอเติบดอเออนอเดิน ตอเออมอเติม ชอเออนอเชิญ สระเออเมื่อผสมกับตัวสะกดจะแปลงรูปหรือลดรูปไป สระแปลงรูปทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคุณครูเพิ่มคำมาให้นะคะนักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะภาพ บุคคลกำลังแต่งงานใครนะคะแล้วคุณครูก็ เฉลยคือสระเออแปลงรูปเป็นสระอิเช่น จอเออมอเจิม ตรงนี้นะคะ ที่เขียนที่ เจิมนะคะเรียกว่าเจิมนะคะอันนี้งานแต่งงาน งานมงคลนะคะจะมีการเจิมตรงหน้าผากให้คู่บ่าวสาวนะคะเรียกว่าการเจิมนะคะจอเออมอเจิมอ กระโดดขึ้นไปเป็นอินะคะ เออิ ปอเอองอเปิงนะคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ยนักเรียนรูปเงินนะคะ งอเออนอเงิน นะคะ เป็นอีกค่ะต่อไป